สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับลุงตื่นอีกแล้ว พ้อกันซุมื้อซุเว็นนะ มื้อนี้ครับ ลุงตื่นได้เมนูไก่ เอิ้นอิหยัง ไก่ห้าดาวบ่ ไก่หยังวะเนี่ย กับส้มตำพี่น้อง ส้มตำเลยนี่ ส้มตำ ตำส้ม ส้มตำ บักอย่างแซ่บเลย แล้วก็มะระ ผักกาด ไก่ อันนี้ปีกไก่ทอด มีสามอย่างสี่อย่างพี่น้อง มาเด้อ มากินกับลุงตื่น มื้อนี้ครับ ก่อนสิกินสิหยังก็ ลุงตื่นฝากกดติดตาม กดถูกใจให้นำแน่ ช่องลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม เป็นช่องน้อยๆ ดอก ลุงตื่นกำลังหัดเฮ็ดหัดหยัง ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดถูกใจให้แน่เด้อครับ มา มา เว้าหลายใหญ่ฮะ กินก่อนคำแรก ส้มตำคำโป่งเลยเนี่ย ส้มตำ ส้มตำ เอาคำโป่งเลย คำใหญ่ๆ กินยามใดติดปากทุกครั้งเลย ซอยไก่คำใหญ่ๆ เลย มันสนุกเลย มาเยอะ กินนำกันครับ กับช่องลุงตื่น ส้มตำครับ ไก่ ไก่ อันใดยกให้พี่ให้น้องเบิ่ง อย่างงามเลย ส้มตำหายเลย <laughs> เห็นแต่ไก่ มาละ มาละพี่น้อง ตัวให้พี่น้องเบิ่ง น้ำพริกนัว โคตรเผ็ดเลย <laughs> ไปตลาดมาครับ ย่างผ่านไก่ห้าดาว บ้า ก็ซื้อเขาขึ้นมาคือกัน ซื้อมากินกับส้มตำเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด ปีกไก่ก็มีครับ ปีกไก่ทอด มาเลย มากินนำกัน ลุงตื่นสายตาบ่ดีแล้ว ส่อง กินมะระ โชว์พี่น้อง เป็นหน่วยเลย ว่าแก้ความดัน แม่นบ่แม่น โซ้ยอย่างเดียวเลย ก่อนขวบ ผักกาด กินผักกาดคำใหญ่ๆ ไก่เป็นโตเลยพี่น้อง ปากติดคอเลย อย่างแซ่บเลยพี่น้อง พริกก็เป็นหน่วยอีก ตำบ่ละเอียด ผักกาด อย่างแซ่บเลย มาเยอะ ซิมนำกัน โอ้ บักพริกเป็นหน่วยเลย <laughs> ยำบ่ได้ เผ็ด ยำถืกบักนาว ขอโทษ ขอโทษพี่ ขอโทษน้องเด้อ มะระขี้นกครับ โอ้ย ขาไก่ บักอย่างแซ่บเลย เสียดายพี่น้องไม่ได้กินนำเนาะ ลุงตื่นใส่ผู้เดียว ลุงตื่นก็แซ่บว่าซั่น พี่น้องบ่ได้กินนำก็เลยบ่ได้แซ่บนำเลยเนี่ย มาเด้อ ซอยคำใหญ่ๆ นะ ปีกไก่ก็มี สุดยอดเลย ปีกไก่อยู่ข้างล่างเต็มเลยพี่น้อง ปีกไก่ทอด นั่งดนบ่หลายตะคริว นั่งดนบ่ได้พี่น้อง ตะคริว ตะคริวถามหาเลย บักอย่างแซ่บเลย ไก่กับส้มตำ บ่มีหยังมากมายครับ กับช่องลุงตื่น กิน เว้า พูดก็บ่ค่อยเก่งปานใดครับ กินอย่างเดียว ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนำแหน่เด้อครับ ในช่องลุงตื่นนะ แรง ในผักก็มี ปีกไก่ทอด ทั้งแซ่บทั้งนัวเลย อนุญาตใช้มือแล้วครับ ขอโทษขออภัยสำหรับคนบ่กินมือ มันแซ่บไหม กินมือกับมือมันบ่คือส้อม บ่คือช้อน โดยกับมือมันได้คำนึง เสียอย่างเดียวกินแล้วติดปากติดคำ สุดยอดเลย ย่างแซ่บนะพี่น้อง ใส่มือ ใส่แบบลูกทุ่งมา บักอย่างแซ่บนะ เสียดายพี่น้องบ่ได้กินนำกัน ส้มตำ ไก่ย่าง ปีกไก่ทอดอีก ผักอีกครับ อิ่มอ่อยต่อยเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ส่ำนี้แหละครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ กับช่องลุงตื่น สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ